อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ทุกครั้งที่ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น ไร้อุปสรรค เป็นเพราะจิตได้เดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ข้อเตือนสติ 3 ดำรงอยู่ต่อเนื่องเนืองอนันต์ ใช้ได้ไม่หมดสิ้น ประเด็นสำคัญอยู่ที่ ทุกครั้งที่ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น ไร้อุปสรรค เพราะจิตได้เดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง เต้านั้นคงอยู่ต่อเนื่องเนืองอนันต์ แต่ไม่แสดงตน หากสูญเสียเต้า ก็เหมือนปลาหลุดจากหนองน้ำ ทุกก้าวเดินล้วนเป็นวิกฤต แต่หากเข้าถึงเต้า ก็เหมือนเรือแล่นตามน้ำอย่างราบรื่น ทุกที่ล้วนสงบสุข อันเต้าที่ดำรงอยู่ต่อเนื่องเนืองอนันต์ หากเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ชีวิตก็ไม่ต้องตรากตรำอีกต่อไป เพราะไม่มีสิ่งสับสนวุ่นวายให้แก้ไข และไม่สิ้นเปลืองแรงแก้ไขจิต ทุกสิ่งล้วนเป็นไปโดยธรรมชาติ นี่จึงเรียกว่า ใช้ได้ไม่หมดสิ้น ในวงเล็บ โดยไม่เหน็ดเหนื่อย เคล็ดลับของใช้ได้ไม่หมดสิ้น ในวงเล็บ โดยไม่เหน็ดเหนื่อย คือการไม่ต่อต้านกฎแห่งเต้า ดังนั้นจึงต้องอุดรูโหว่แห่งความโลภ ปิดประตูกั้นสิ่งรบกวน คำว่าอุดรูโหว่แห่งความโลภ ไม่ใช่ปิดหูปิดตา แต่คือการปิดจิตที่ถูกรบเร้าด้วยความอยาก และปิดประตูกั้นสิ่งรบกวน คือการยุติการกระทำที่ขัดต่อเต้า มีเพียงวิธีนี้จึงสามารถสัมผัสรู้ถึงเต้า และเชื่อมต่อกับญาณอย่างรู้ได้ หลักการนี้ถึงแม้ดูง่าย แต่การปฏิบัติทำได้ยาก จึงต้องลงมือฝึกฝนอย่างจริงจัง 1. อ่านคัมภีร์เพื่อเห็นเต้า การอ่านคัมภีร์ทุกวันไม่ใช่เพื่อให้จดจำถ้อยคำ แต่เพื่อให้ถ้อยคำของนักปราชญ์เมธีเข้าไปสะท้อนจิตแท้ของตน ในจิตเรามีทุกอย่าง ทั้งคำตอบและพลัง 2. ให้การเคลื่อนไหวและความสงบนิ่งสอดคล้องกับเต้า การฝึกเต้นรำ รำมวย และกายบริหารทุกวัน คือการบ่มเพาะความสงบนิ่งผ่านการเคลื่อนไหว ร่างกายคือสนามฝึกเต้า ดูแลร่างกายให้ดี ก็เท่ากับดูแลจิตให้ดี เมื่อคุณสมบัติขั้นเทพถูกเปล่งประกายออกมา ชีวิตก็ย่อมเปล่งประกายตามไปด้วย 3. จูงมือไปด้วยกัน เพื่อเผยแพร่เต้า การอ่านและคัดใจถามเต้าตอบ การจูงมือผู้คนเป็นการสร้างผืนป่าแห่งคุณงามความดีอันสงบสุขร่วมกัน เมื่อเราบรรจุผู้อื่นไว้ในใจ เราก็เชื่อมโยงกับผู้อื่นได้มากขึ้น ในโลกโลกี คนคนเดียวก้าวเดินได้เร็วกว่า แต่ฝูงชนก้าวเดินได้ไกลยิ่งกว่า 4. จิตสงบจึงเห็นเต้าได้กระจ่าง ร่างกายต้องการพักผ่อน จิตภายในก็เช่นกัน การนั่งสมาธิทุกวันมิเพียงเพิ่มปัญญาในการตระหนักรู้ แต่ยังสามารถรังสรรค์ทุกความเป็นไปได้ ท่ามกลางสงบนิ่ง 5. ขับร้องบทเพลงเพื่อเผยแพร่เต้า การร้องเพลงสามารถให้ปัญญาซึมลึกในสายโลหิต ให้ท่วงทำนองเพลงสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่เดียวกันกับกายใจ การคัดคัมภีร์เพื่อให้มือและจิตเป็นหนึ่งเดียว พลังจิตจึงไหลเวียนไม่ติดขัด เมื่อคลื่นความถี่ของชีวิตสูงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคลื่นนี้ก็จะหลุดหายไปเองโดยอัตโนมัติ 6. การเขียนจดหมายเพื่อรู้แจ้งเต้า อาศัยอักษรในจดหมาย1 เดือน 1 ฉบับ เป็นดั่งจอบถากถางหญ้าดงพงหนามในนาจิตให้สะอาด การเล่าเรื่องราวของการเรียนรู้และประยุกต์ใช้เต้าเต๋อจิง คือการเผยแผ่ความรักออกไป ผู้ส่งความรักออกไปก็จะได้รับกลับมา ผู้หว่านในฤดูใบไม้ผลิก็จะเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง เมื่อเราให้ความอบอุ่นแก่ผู้อื่น ตะเกียงจิตของเราก็จะสว่างขึ้นเช่นกัน การเรียนรู้และประยุกต์ใช้เต้าเต๋อจิง ต้องอาศัยการฝึกจริงและพิสูจน์จริง การฝึกฝนคือการควบคุมอุปนิสัยด้วยการกระทำ การรู้แจ้งคือการใช้จิตแท้โน้มนำการกระทำ การฝึกฝนแท้จริง คือการให้จิตกลายเป็นลำธารที่เต้าไหลผ่าน ไม่ขวางทางน้ำไหลด้วยการยึดมั่นถือมั่น ไม่ทำให้น้ำแห้งเหือดด้วยความมั่นใจผิดๆ มีเพียงว่างเปล่า สงบนิ่งเท่านั้น น้ำจึงใสสะอาด และไหลผ่านอย่างราบรื่น ดังนั้นทำ6ปฏิบัติให้ดี คือการตัดทอนความฟุ้งซ่านปรุงแต่งในแต่ละวัน และเพิ่มคุณธรรมในแต่ละเดือน สุดท้ายจึงจะสามารถกวาดใจให้สะอาด และเปิดทางสู่เต้าได้ ทุกครั้งที่ชีวิตก้าวหน้าไม่ติดขัด เป็นเพราะจิตเดินอยู่บนวิถีที่ถูกต้อง ผู้ที่สร้างปาฏิหาริย์ในโลกนี้ ล้วนเดินตามเสียงของหัวใจ เชื่อมั่นในตนเองอย่างเต็มเปี่ยม แล้วขยันหมั่นเพียรบนทางที่ถูกต้องต่อไป ขอจงจำไว้ว่า การเติบโตไม่เคยมีจุดจบ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่เคยมีคำว่าสาย ขอเพียงกล้าที่จะก้าวออกไป พรุ่งนี้ย่อมดีขึ้นแน่นอน อรุณสวัสดิ์ ความคิดแวบแรกของความเมตตา สรรพสิ่งล้วนก่อคุณงามความดี ความคิดผุดขึ้นแวบแรก ก็พบเห็นข้อบกพร่องของคนอื่น จึงเป็นข้อบกพร่องอันยิ่งใหญ่ของตน ความคิดผุดขึ้นแวบแรก ก็พบเห็นความดีงามของผู้อื่น จึงเป็นความดีงามของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว